เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยวิสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านงบซื้อวัคซีนเวชภัณฑ์และวัสดุป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า พร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามดูแลคนไทยค่ะ
คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยวิสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมสภาชั้นสี่ ห้องบุษราคัม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาราชการรองปลัดเทศบาลนครแม่สอด ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการประธานสภาเทศบาล ซึ่งมีนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ประธานสภา ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด นำข้าราชการในสังกัดเทศบาลเข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุม ในที่ประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดได้มีการอภิปรายตามระเบียบวาระการประชุม ที่ฝ่ายบริหารเสนอ สิบเอ็ด ระเบียบวาระ และมีประเด็นที่สำคัญคือการอนุมัติเงิน เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้ออุปกรณ์ ในการจัดซื้อวัคซีน เวชภัณฑ์และวัสดุ ที่ใช้ในการดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนเงิน สามสิบแปด ล้านบาท และงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับคนไทย ที่เป็นผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สอง ล้านบาท ทั้งนี้ เทศบาลนครแม่สอดมีความจำเป็นต้องเร่งดำเนินการจัดซื้อวัคซีน ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครแม่สอด เนื่องจากพื้นที่นครแม่สอดเป็นพื้นที่ที่ต้องเร่งป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดที่ต้องเร่งทำทันที โดยจะได้จัดซื้อวัคซีนเบื้องต้นชุดแรก ตามงบประมาณนี้จำนวนประมาณ หกหมื่น โดส และได้ผ่านงบประมาณเพื่อป้องกันและดูแลประชาชน ชาวนครแม่สอดกรณีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว